ผลการดำเนินงานการจัดการศึกษาของโรงเรียนเมืองพัทยา 9 วัดโพธิสัมพันธ์ ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 รางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นประจำปี 2568 เข้ารับโอวาทจากนายกรัฐมนตรีและรับโล่เกียรติคุณจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการณตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล รางวัล Eligible Films ในระดับประถมศึกษาถึงมัธยมศึกษาหรือเทียบเท่าเพื่อเข้าฉายในเทศกาล Feel Kids Film Festival 2024 ครั้งที่ 3 ณ โรงภาพยนตร์คิดซีนีมาพารากอนซีนีเพล็กซ์ รางวัลชนะเลิศระดับจังหวัดชลบุรี ในการประกวดแข่งขันสื่อสร้างสรรค์รู้เท่าทันยาบ้า Be Smart Say No to ยาบ้า โดยสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด รางวัลชนะเลิศการประกวดคลิปสั้น 3 วัยต้านภัยยาเสพติด โดยฝ่ายป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเมืองพัทยา รางวัลชนะเลิศเหรียญทองในการประกวดดนตรีประเภทวงดุริยางค์เครื่องลมระดับชั้นป.1 ถึงม.3 สรุปผลการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรอบคัดเลือกระดับภาคตะวันออกครั้งที่ 39 วังน้ำเย็นเกม โรงเรียนเมืองพัทยา 9 ได้รับ 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน และ 3 เหรียญทองแดง โดยนักกีฬาฟุตบอล 12 ปีชายเป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันรอบระดับประเทศณจังหวัดสุราษฎร์ธานี รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ในการแข่งขันฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีฮาเลลูยาคัพณสนามฟุตบอล FC ฮาเลลูยาตำบลหนองปลาไหล อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี